เอาละค่ะ เดี๋ยวสลับไปดูเรื่องของความคืบหน้าการปลูกกัญชา เพื่อใช้ทางการแพทย์อาหารและเครื่องดื่มกันหน่อยนะคะ ล่าสุดทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร บริษัทไทยคานาเทคอินโนเวชั่นจำกัดหรือว่า TCI ได้ลงนามสัญญามอบให้วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรเกาะเต่า ได้ปลูกกัญชาเพื่อทำให้ราคาถึงมือผู้บริโภคอย่างเป็นธรรมค่ะ ไปดูมหกรรมรวมพลคนรักกันนะคะ กันนี่คือกัญชานะคะ จัดขึ้นที่หาดซารีเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จัดภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และมีพิธีลงนามเซ็นสัญญาระหว่างนายอารามลิ้มสกุล ประธานวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรเกาะเต่า และดรสุรศักดิ์ สุวุฒโธ กรรมการผู้จัดการบริษัท TCI ร่วมด้วย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เพื่อให้เป็นตัวแทนปลูกกัญชาอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ โดยหัวใจหลักในการดำเนินงานของทาง TCI คือเรื่องของกลไกการตลาดที่ต้องให้ความเป็นธรรมในเรื่องผลตอบแทนแก่ผู้ปลูกกัญชาทางการแพทย์ รวมไปถึงผู้ป่วยที่ซื้อยาที่มีส่วนผสมสำคัญของกัญชา เพื่อไปใช้ในการบำบัดรักษาทำกันอย่างเป็นระบบมีมาตรฐาน แล้วก็จะต้องเป็นราคาที่ซื้อขายที่ทุกคนสามารถจับต้องได้จริงนะคะ ทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เตรียมมอบเมล็ดเมล็ดพันธุ์ไหมทองศูนย์หนึ่ง สายพันธุ์ที่ให้ปริมาณสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ทางยาสูง ให้วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรเกาะเต่านำไปต่อยอดขยายผล เพื่อนำไปใช้ทางการแพทย์ต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีพิธีเปิดป้ายแบรนด์ฮิปปี้ สี่สองศูนย์ ซึ่งจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มที่มาจากผลิตภัณฑ์กัญชาเป็นแห่งแรกในเกาะเต่าอีกด้วย สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการด้านอาหารเครื่องดื่ม ที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ฮิปปี้ สี่สองศูนย์ ท่านสามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook นะคะ แฟนเพจ หรือว่า ไลน์ Official Hippie สี่สองศูนย์ ค่ะ